มันแห่ไปกับเราครับเกิดแก่เจ็บตาย มันเป่าแตรมันก็ตีกลองด้วยสนั่นหวั่นไหวตามกับเราไป สัจธรรมเกิดแก่เจ็บตายคุณหนีไม่พ้น คราวนี้หนึ่งคนขึ้นแคร่คือใครเมื่อคุณตายเขาก็เอาใส่ หีบ ขึ้นแคร่ หามเข้ามาเขาใส่ฟืนไฟประดับมีพวงหรีดมีดอกไม้ตั้งอยู่บนหีบครบถ้วน หนึ่งคนขึ้นแคร่สองคนพาไป สองคนนั้นคือบาปและบุญ ถ้าคุณบาปเยอะพาไปนรก ถ้าคุณบุญเยอะพาไปสวรรค์ ดูต้นไม้พี่น้อง ไม้ต้นใดมันเอ็นทางไหน ล้มทางนั้น มีไหมต้นไม้ที่มันเอ็นมันจะ ไอ้ทับโบสถ์ของเราเนี่ย มีไหมถ้ามีก็รีบตัดดึงออกไปซะไม่งั้นมันลงมาแน่นอนครับ เอ็นทางไหนล้มทางนั้น ชีวิตของเราเช่นเดียวกันพี่น้อง ถ้าพวกเรามัวเมาหมกมุ่นลุ่มหลงอยู่กับบาปกิเลสตัณหาพวกเราจะตายไปพร้อมกับสิ่งเหล่านี้แน่นอนครับ คุณหนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างบุญสร้างกุศลเป็นบารมีของชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้สำคัญพี่น้อง เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่จะเป็นเงินซื้อตั๋วเข้าสู่สวรรค์ ได้รับความรอด ต้องทำความดีเหมือนกับชาวซามาเรียผู้นี้ ในพระวรสารสำแดงความรักความเมตตาต่อผู้อื่น โดยไม่กลัวว่าตัวเองต้องลำบาก โดยไม่เสียว่าตัวเองต้องเสียเงินเสียทอง ยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตอื่นให้ดีขึ้น มีรักมีเมตตาพี่น้อง เพราะฉะนั้นชีวิตของกลุ่มเราคริสตชนชาว korat พวกเราทุกคนจะต้องมีเมตตารักษาไมตรียินดีเสียสละลดละความขัดแย้งแบ่งปันลาภผลเราถึงจะอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุข ต้องมีเมตตา ต้องรักษาไมตรีต้องยินดีเสียสละต้องลดละความขัดแย้งพี่น้องแล้วก็แบ่งปันลาภผล เมื่อได้สิ่งใดมารู้จักแบ่งเพื่อนตักเตือนกันตามกติกาขจัดปัญหาขัดแย้งเราจะอยู่อย่างเป็นสุข ถ้าเรารู้จักแบ่งรู้จักปันรู้จักให้ เหมือนกับเวลาที่น้ำท่วม ผมได้ยินข่าวว่าคุณพ่อสมชัยเนี่ยพากันปรุงอาหารเป็นอะไรใส่ทัพเปอร์แวร์ส่งเป็นวันละเป็นหมื่นๆทัพเปอร์แวร์ นี่คือน้ำใจ นี่คือความน่ารัก ของชาวคริสต์ของเรา พี่น้อง เสียสละ เพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทำให้เหน็ดเหนื่อย แต่ละคนเหน็ดเหนื่อยมากๆเพื่อช่วยคนที่ไม่มีข้าวกินเพราะอะไรน้ำมันล็อกเอาไว้แล้วพี่น้องออกไม่ได้ไปไม่ได้ นี่คือความดีที่เราต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุดในชีวิตของเรา สร้างความรัก หัวใจต้องมีรักเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่าในท้องฟ้าก็มีดาว ในประเทศลาวก็มีข้าวเหนียว ในกระทะก็มีไข่เจียว ในหัวใจดวงเดียวของเราต้องมีความรักต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของหัวใจของเรา ไม่ใช่ในหัวใจนี่หมกมุ่นวุ่นวายลุ่มหลงอยู่กับอะไรสุรานารีภาชีกีฬาพนัน เห็นไหมพี่น้อง ไอ้มนุษย์เรา หมกมุ่นลุ่มหลงอยู่กับสิ่งเหล่านี้ และเวลาที่มีพระเจ้าพระสงฆ์หรือว่าผู้ใดก็ตามที่ตักเตือนเรา เรากลับเป็นคนดื้อรั้นหัวแข็งแล้งน้ำใจไร้สัจจะอกตัญญูอยู่อย่างโจร หัวแข็ง แล้งน้ำใจ ไร้สัจจะอกตัญญูอยู่อย่างโจรทำลายให้หมด เห็นไหมชีวิตของพวกเราเป็นเช่นนี้พี่น้องและเป็นต้นเมื่อเราอยู่ในภาวะที่สังคมกำลังหลงไหลกับวัตถุนิยม คนเรานี่งามแต่ภายนอก เห็นไหมพี่น้องนี่ผมเคยขับรถ ผ่านไปผ่านมาเนี่ย บางครั้งผมผ่านไปเห็น สาวๆซ้อนท้ายข้างหลังมันหยิบเอากระจกออกมาแล้วก็ดูหน้ามัน ขณะที่รถมันวิ่งอยู่นะโอ้ยนางเอ้ยคือสีงามแท้นี่นางเอ้ยเช็ดจมูกเช็ดหน้าเช็ดตาจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับขับรถไปเนี่ยลองดูนะพวกที่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรเนี่ยมีแต่มีสาวนั่งข้างหลังเนี่ยมันจะดึงกระจกน้อยๆมาส่องดูหน้ามัน แล้วก็แกะขี้หูขี้ตาแกะขี้มูกมันออกสงสัยจะเป็นอย่างนั้น ให้มันประทับใจกับสามีหรือว่าแฟนของมัน นี่คือมนุษย์ ห่วงแต่ภาพลักษณ์ภายนอก แต่ภายในเรากลับละเลยและมองข้ามพี่น้อง วันนี้ชาวสมาเรียผู้นั้น ได้ทำเป็นแบบอย่างชีวิตที่งดงามแก่พวกเรา แม้เขาจะถูกดูหมิ่นเหยียดหยามถูกใส่ร้ายต่างๆว่าเป็นเชื้อชาติที่ไม่ดี แต่เขากลับเป็นคนดี หลายครั้งหลายคราเขามองเราว่าเป็นคนดี กลับเป็นคนไม่ดี มีผญาภาษาอีสานว่ายังไงฟังจบเจือคนเข้าใจภาษาอีสานนั่น เขาบอกว่าเกี้ยงปากไหทางในมันเป็นปลาแดกเข้าใจไหมเกี้ยงปากบังคางคอปากกระท้อเขาว่าสั่นได้เกี้ยงแต่นอกทางในมันเป็นหมักเดือหวานนอกเนื้อทางในมันเป็นหมักนาวพี่น้อง เข้าใจไหม คือมันไม่ดีอย่างที่ภาพลักษณ์ภายนอก ลูกเดือมะเดื่อเห็นบ่ข้างในเป็นยังไงมันมีแต่มดมันมีแต่อะไรสารพัดข้างใน ในลูกเดือเนี่ยเขาเรียกว่าเกี้ยงแต่นอกข้างในมันเป็นหมักเดือเข้าใจไหม หวานนอกเนื้อข้างในมันส้มอย่างมักนาวมะนาวนี่ลูกของมันรูปทรงน่ารักเกลี้ยงสวยใสสดแต่ข้างในมันเปรี้ยว เกี้ยงปากไหปากไหนี่สวยงามแต่ข้างในน่ะเป็นปลาแดกปลาร้ามันเหม็น ไอ้คนเราเป็นอย่างนั้นนะครับทุกวันนี้พี่น้อง กลัวแต่ภาพลักษณ์ ผมรู้จักเฒ่าแก่คนหนึ่งที่สกลนคร เฒ่าแก่นะครับ ผมไปซื้อยางรถยนต์กับมันนี่แหละ เฮ้ยเฒ่าแก่ เอาไปเปลี่ยนยางรถแน่ แต่ผมเหลือบไปเห็นรถเบนซ์คันหนึ่งจอดอยู่ตรงนั้น ข้างๆ โอ้ โหได้เบนซ์มาบ่เฮ้ย เขาถามที ครับ โอ้ ตัวเสียไปใส่งานหยัง เอาไว้ออกงานคุณพ่อ เอาไว้ออกงาน ออกงานคือจังได เวลามีแต่งงานก็นั่งรถเบนซ์ไป เข้าใจไหม ใส่สูทผูกไทเข้าใจไหม ใส่แหวนหัวโตๆ ทั้งสองฟาก ใส่เลส เข้าใจไหมพี่น้อง แล้วก็ใส่คอเสื้อที่มันกว้างๆ เข้าใจไหม แขวนอะไรพระเลี่ยมอะไรนี้ สร้อยคอที่มันหนาๆใหญ่ๆ เข้าใจไหม นี่แหละเขาเรียกว่าหน้าใหญ่ใจโตโออาเกินตัวชั่วดีลืมคิด คิดแต่หน้าแต่ตา เอาแต่ภายนอก และคุณพ่อถามว่าจักล้านเบนซ์โอ้ยคุณพ่อสิว่าแห้งหลาย อย่าพูดดังเกินไปพ่ออย่าพูดดัง ผมดาวเข้ามา เพื่ออะไรล่ะ เพื่อเอาหน้า เวลามีงานศพ ขี่รถเบนซ์ไปพี่น้อง มันโก้ เข้าใจไหมพี่น้อง ไปขี่รถเบนซ์ไปออกงาน เวลาขึ้นบ้านใหม่ ขี่รถเบนซ์ไปจอด ใครๆก็เครงหลายล้านนี่คันเข้าใจไหมพี่น้อง แล้วก็ใส่สร้อยคอเส้นใหญ่ๆ พระเลี่ยม เข้าใจไหม แล้วก็แหวนนี่ทั้งสองมือให้หัวมันโตๆ เข้าใจไหม ใส่เข้าไป คุณพ่อบอกมึงระวังในเขาตัดแขนมึงเอาแหวนในคุณพ่อบอก ครับครับผมระวังตัวอยู่ครับ ผมว่าท่าน นี่แหละครับ ชีวิตมนุษย์ มองแต่ภายนอก เอาแต่หน้า เอาแต่ตา เอาแต่ลาภ เอาแต่ยศ เอาแต่สรรเสริญ แก้วแหวนเงินทอง แต่ข้างในไม่มีอะไร พี่น้อง วันนี้ต้องเป็นอีกวันหนึ่ง ที่พวกเราทั้งหลายต้องใส่ใจในเรื่องบาปบุญ เรื่องคุณงามความดีของชีวิต และสิ่งที่น่ารักที่สุดในชีวิตของมนุษย์ คือหัวใจที่มีรัก ถ้าเราพี่น้องมีรักเราจะเป็นสุข ถ้าเรามีรังเกียจเครียดแค้นชิงชังเราจะเป็นทุกข์ในหัวใจของเรา ลองคุณอิจฉาหรือว่าอาฆาตพยาบาทใครสักคนหนึ่ง ในเพื่อนพี่น้องของคุณ คุณไม่มีสุขแน่ครับในชีวิต เป็นทุกข์ 100% แต่ถ้าคุณมีรัก มีรักนะครับ ถ้ามีรักแม้กระท่อมน้อยปลายนาก็เป็นปราสาทราชวังได้พี่น้อง มีรักแล้วก็มีสุข นี่คือชีวิตของมนุษย์ ถ้าเรามองคนในแง่ดี เราก็จะมีรัก ถ้ามองคนในแง่ร้ายในแง่ไม่ดี เราก็จะมีเกลียด ถ้าบอกคนคนนี้โอ้ย บักนั้นมันขี้โลภขี้โกงเกลียด เพราะเรามองในแง่ร้าย ถ้ามองในแง่ดีเรารักเขา พี่น้อง เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เรามาร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ พิธีให้อภัยศีลอภัยบาปรวม ก็ขอพี่น้องจดจำคำนักปราชญ์คนหนึ่งที่เขียนไว้ว่า เมื่อท่านติ ต้องตรองมองที่ติ แล้วดำริ ลบรอยคอยแก้ไข ติเพื่อก่อต่อสติติเข้าไป เป็นบันไดไต่เต้าให้เราดี ถ้าสิ่งใดที่คุณพ่อเทศไปแล้วทำให้พวกเราไม่สบายใจ ก็ให้ถือเสียว่าคุณพ่อพยายามมาขัดเกลาหัวใจของพี่น้อง ให้มีความรักมีบุญและกุศลมากขึ้น พี่น้อง พวกเราต้องมีจุดยืนในชีวิต จุดยืนนั้นต้องเข้มข้นเข้มแข็งและยืนหยัด อยู่เคียงข้างพระเจ้า เคียงข้างคุณงามความดี อย่าปล่อยตัวให้ไหลไปลอยไปกับน้ำ กระแสน้ำที่พัด ปลาเป็นมันแหวกว่ายเพราะทวนกระแสน้ำ ปลาตายมันลอยไปกับน้ำพี่น้อง พวกเราต้องระมัดระวังกระแสสังคมทุกวันนี้ ที่มันกว้างใหญ่ไพศาลกว้างไกล ไร้ขอบเขต พี่น้อง แต่หัวใจของมนุษย์มันคับแคบลง มีแต่ความเห็นแก่ตัว มีแต่ความโลภ มีแต่ความไม่ซื่อสัตย์ ดูสิในประเทศไทยของเรา มีกติกา มีกฎหมายเรียบรอบทุกอย่าง แต่กติกาเหล่านั้นใช้ไม่ได้ เพราะคนหัวใจไม่ซื่อ หัวใจไม่ดี หัวใจมีแต่ความโลภ มีแต่โกง มีแต่คดในข้องอในกระดูกกินสินบาทคาดสินบน พี่น้อง ประเทศเรา เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหน เลือกตั้งที่ไหน ซื้อเสียงกันทั้งนั้น เข้าใจไหมพี่น้อง ผมเป็นเจ้าวัดนี่อยู่เฉยๆก็ยังได้ทีละ 3,000 2,000 เอามาแล้วก็คุณพ่อ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับ คุณพ่อ โอ้ย บ้านของผมมันเล็กนิดเดียว แค่ 300-400 คน คนไปลงเลือกตั้งก็ไม่เกิน 200 หรอก ไม่เป็นไรคุณพ่อ ผมขอทำบุญนะ ได้แล้ว 3,000 บาทวันนั้น เข้าใจไหม ได้แล้ว เห็นไหมล่ะ เขาซื้อแล้ว ซื้อหัวใจคุณพ่อแหละ ซื้อแหละ โอ้ บอกนี้มันให้เงินกูเนาะ 3,000 นะ กูต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยมัน เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง มันฉลาดมากนะ มีคนใหม่มาคราวนี้ก็ สวัสดีครับคุณพ่อ คุณพ่อมาอยู่ใหม่ใช่ไหมครับ ผมมาใหม่ครับ มีอะไรให้ผมช่วยเหลือครับ ท่านผู้แทนครับ ไม่มีอะไรหรอกคุณพ่อ มาขอพบคุณพ่อเฉยๆหรอก แล้วมันก็ควักลงไปในกระเป๋ามีซองเตรียมมาแล้ว เอาอีก 3,000 นี่พี่น้อง เอาละกูก็เอาไว้ทำประตูรั้ววัดกูก็พอแล้วเว้ยได้ 6,000 ก็เยอะพอสมควรแล้ว เห็นไหมพี่น้อง นี่แหละครับ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมด ทุกอย่างเป็นผลประโยชน์เป็นรายได้ ไม่คิดด้วยความสัตย์ซื่อไม่มีแล้วครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมแก้ไขอย่างนี้ไม่ได้หรอกเพียงแต่ผมนำเสนอให้แก่พี่แก่น้องพวกเราที่เป็นคริสเตียน กลับจิตกลับใจพี่น้อง กลับเข้าหาวัดหาวา แก้บาปรับศีลสร้างบุญสร้างกุศลสำหรับชีวิตเราเพราะในที่สุดเราก็ต้องจากโลกนี้ไป พี่น้องไม่มีใครจะยืนหยัดอยู่ได้ตลอดเวลาหรอกในโลกนี้เป็นไปไม่ได้พี่น้องเราทุกคนต้องตายแต่เมื่อตายต้องมีบุญและกุศลเพื่อเราจะได้ไปสวรรค์นั้นเพราะเราก็ขอแบ่งปันกับพี่น้องในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ก็ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทั้งหลายทุกคนให้มีแสงสว่างในชีวิต แสงสว่างนั้นต้องเป็นแสงธรรมของพระเจ้า ตาของเรานี้สว่างด้วยแสงไฟ ใจของเราสว่างด้วยแสงธรรมของพระเจ้า และไม่มีแสงอันใดสว่างเท่ากับแสงธรรมของพระเจ้า ก็ขอให้แสงธรรมของพระเจ้าสว่างไสวอยู่ในหัวใจในดวงปัญญาของพี่น้องตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง